Maybe you should take it slow.
สวัสดีครับ ผมคือ Noob วันนี้ผมมาซื้อของชิวๆที่ Roblox Mall แล้วอยู่ดีๆ ห้างก็เกิดการถล่มแผ่นดินไหว จึงทำให้ผมต้องกระโดดหนีออกจากห้างแห่งนี้ให้ได้ เราไปดูกันซิว่าคลิปจะเป็นยังไง และก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวนี่ผมมาซื้อของแล้วอยู่ดีๆทำไมมันเกิดอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าให้รีบหนีเราต้องหลบกล่องให้ได้ รู้สึกว่าข้างล่างจะมีของพังไปหมดเลย แล้วก็มีตรงนั้นเหมือนจะมีคนกำลังไล่ใครสักคนอยู่นะครับผม ว้าวนี่มันคนรวยนี่ สวัสดีผมคือ Noob เดี๋ยวเราจะหนีออกจากกล่องนี่ ถ้าโดนกล่อง กล่องมีพิษ ถ้าเราโดนแล้วเราจะตายไปสิปึ๊บปึ๊บสวัสดีเพื่อน เพื่อนไม่ไปเหรอ โอ้ ผมไม่ไปหรอกครับ ผมจะอยู่นี่แหละ โอเค ไม่ไปก็ติดอยู่ห้างนั่นแหละ โอเค ต่อไปรู้สึกว่า ตรงนี้จะเปื้อนไปด้วยน้ำมีพิษ เราต้องหนีไป ปึ๊บ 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 โอเค เข้ามาแล้ว ต่อไปเป็นที่ที่แบบ เราต้องหนีจากน้ำพิษ โดยการต้องเหยียบขนมที่อยู่แถวแถวนี้ ปึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้รู้สึกประตูจะปิด เราต้องขึ้นมาตรงท่อ โอเค ปึ๊บ เราขึ้นบันได ชึบ แล้วเราก็ตรงไปตามทางเลย ตรงไปตามทาง นี่ผมเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามาถึงด่านต่อไปแล้ว รู้สึกว่า นี่ครับ ตอนนี้เรามาที่ Roblox Mall นะครับผม เรามาอยู่ที่ Roblox Mall โอเค เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันเลย รู้สึกว่า ประตูตรงนี้จะเปิดนะ ว่าแต่มันคืออะไรน่ะ มันคือโถส้วม เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูซิฮะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ผมมาอยู่ข้างในท่อใช่ไหมเนี่ย มันจะตามท่อไปแล้วกัน ปึ๊บ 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 ตรงนี้เหมือนจะให้กระโดดน้ำเน่า ถ้าเราโดนน้ำเน่าเราจะตาย ไปเลยคุณผู้หญิง ได้ค่ะ หนูกำลังไปค่ะ โอเค เรามาถึงแล้ว มาถึงที่ save ต่อไปแล้ว รู้สึกจะมีคนตายด้วยนะ โอเค เราก็กระโดดไป กระโดดไป ปึ๊บ แบบนี้ ก็กระโดด นี่จะให้กระโดดตามท่อไป ปึ๊บ เราก็ต้องกระโดดตามท่อแบบนี้ ข้างหน้าจะมีจุด save แล้วก็ save เลย ตรงนี้ต้องให้กระโดดตามท่อเหมือนกัน ห้ามโดนน้ำเน่า น้ำเน่านี่ถ้าเราโดนแล้วเราจะเหม็นแล้วเราก็จะตาย Noob ตายแล้ว เอ๊ะ เรามาตอบกันเลย Noob ตายอีกแล้ว เอ๊ะเป็น noob มัน ผมก็เป็น noob นี่ ดูจากชื่อแล้วจะรู้ฝีมือผมแล้วครับว่ามัน epic แค่ไหน โอเคตายอีกแล้ว เอ๊ะโดนน้ำเน่า โอเคไปกันเลย ปึ๊บ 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 ปึ๊บเตี้ยตายอีกแล้ว รู้สึกว่าจะมี shop ตรงนี้ด้วยดูสิมีอะไรให้ซื้อบ้างตรงน่าจะเสีย Robux ผมไม่ซื้อแล้วกันผมไม่ใช่ตัวช่วยอะไรหรอก ตายอีกแล้ว ฝีมือ noob นี่สุดจะ noob สมชื่อเลย ไปเราไปต่อกันเลยปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บตายแล้ว noob ตายอีกแล้ว ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ผ่านแล้ว เราเข้าไปข้างในห้องเลยว่ามีอะไร ว้าวรู้สึกตรงนี้จะเป็นห้องเล่นเกม แต่ว่าเราต้องหนีจากสลามพวกนี้ สลามหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ต่อไปตรงนี้ เขาบอกว่า นี่ตอนนี้ประตูล็อกอยู่เราต้องหากุญแจ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวนึกจะหากุญแจให้ มันอยู่ในตู้เกมหรือเปล่าไม่ใช่ มันอยู่ในไหนต้องเล่นเกมเหรอเฮ้ยยังไงนุ๊กเจอกุญแจแล้วมันวางอยู่ตรงนี้ ไง นุ๊กเจอกุญแจแล้วกุญแจสีเหลือง นุ๊กขอเปิดประตูก่อน เย้นุ๊กเปิดประตูได้แล้ว นุ๊กขี้เกียจถือนุ๊กขอเก็บใส่กระเป๋าละกัน โอเค นี่เราต้องไปที่สวนน้ำโอเค สวนน้ำหรือเปล่าหรอ ว้าวรู้สึกว่าตรงนี้ น้ำจะท่วม เราต้องกระโดดน้ำพิษอีกแล้ว คนจัดการห้างเขาติดเชื้อโควิดแล้วเขาก็เป็นบ้า <laughs> ตอนนี้อันนี้ก็เป็น น้ำเน่าเหมือนกันแต่ก็กระโดดหนีน้ำเน่า โอเค กระโดดหนีน้ำเน่าไปเลย นุกตายอีกแล้ว นุกตายรอบที่1,300,000 เย้นุกเป็นคนที่ นุกมีฝีมือเล่นที่นิ้วมากๆนุกจะโชว์ฝีมือสุดจะนิ้วให้ดู นี่เลย นี่ รู้สึกตรงนี้จะมีลูกโป่ง ลูกโป่งน้ำที่โดนแล้วจะติดพิษ อย่าเพิ่ง โอเค โอเค นิ้ว โอเค ตอนนี้นุ๊กมาถึงด่านต่อไปแล้ว ก็คือด่านของเสียเราจะต้องกระโดดไป นี่ นุ๊กต้องกระโดดก่อน นี่ รู้สึกว่าเมื่อกี้เหยียบน้ำเน่าแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นวะ ปึ๊บแล้วก็เหยียบกางเกงไปเลย อันนี้น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะ รู้ว่ามันมีรู เพื่อกดปุ่มเปิดเพลง ปึ๊บ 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 ตายละ เย่ตอนนี้มาจุดต่อไปแล้ว แล้วก็ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้น่าเป็นน้ำหมึกของรถ หรือว่าเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน น้ำหมึกที่โดนแล้วตายมั้ง โอเค แล้วก็กระโดดตามไปเลย ตาย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ปึ๊บ แล้วก็ เติมไปเลย โอเค แล้วก็เข้าท่อไปเลย โอเค รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น ท่อที่แบบ ท่อน้ำแอร์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นุ๊กไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่เราจะต้องหนีให้ได้เพราะมันจะผลักเราลงน้ำเสีย โอเค ปึ๊บ ลงไป เนียบลงไป เนียบลงไป ปึ๊บ นุ๊กตายอีกแล้ว ฝีมือของนุ๊กมันช่างนุ๊กจริงๆ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยนุ๊กกับตก ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ เราจะผ่านให้ได้ นี่นุ๊กจะเข้าไปในท่อนี้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นมีข้างหน้าเหมือนจะมีเลเซอร์ด้วย ตรงนี้เราต้องไต่ตามพื้นที่ที่เขาให้มา อย่าตกน้ำเน่า ถ้าเราตกน้ำเน่าเราก็จะตายอีกรอบ ทำไมแบบพวกนี้มันมีน้ำเน่าเยอะจังเลย ว้าว อันนี้เหมือนเราจะต้องหลบจากเลเซอร์ ซึ่งเน็ตนูบก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เลยจะขยับขยื่นช้าหน่อย โอเคเราจะต้องไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราจะต้องหนีจากท่อนี้ เอื้อ Noob ตายอีกแล้ว Noob นี่ช่าง noob จริงๆ ปึ๊บ ไปเลย ปึ๊บ นี่เราต้องหลบจากเฟรนช์ฟรายเน่าถ้าเราโดนเฟรนช์ฟรายเน่าเราก็จะตาย โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นร้านอาหารนะ โอเค เราเข้าไปใน staff only กันเลย โอเคปึ๊บ เข้ามาในนี้ รู้สึกจะเกิดบั๊ก โอเค Noob จะต้องผ่านจากด่าน นี้ให้ได้ เป็นด่านแพนเค้ก พนักงานเขาชอบกินแพนเค้กกันหรือเปล่าเนี่ย ต่อไป ปึ๊บ อันนี้เราต้องกระโดดหนีจากนมเน่า ไอศครีมเน่าผิด เราก็ save ตรงนี้เลย แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้ อึ๊บ Noob ตาย เราต้องหลบจากไอติม เอื้อตายอีกแล้ว ต้องรีบๆเล่นแล้วล่ะ เอื้อ นิ้วตายจะบ่อยจังเลย เราต้องผ่านจากตรงนี้ให้ได้ ปึ๊บ ไอศครีมนี้อาจจะเป็นไอศครีมที่มีพิษถ้าเราโดนแล้วเราอาจจะตาย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เหมือนจะเป็นน้ำที่เขามาทำเป็นไอศครีม สุดจะน่ากินนี่คือหน้าเนื้อตอนที่ตาย ก็ยิ้ม ยิ้มมีความสุขเหมือนเดิม โอเค แล้วก็กระโดดไปเลย เข้าไปในห้องกัน โอเค เราเข้ามาในห้องแล้ว รู้สึกอันนี้เป็นร้านถุงเท้า ซึ่งมันมีน้ำเน่าอีกแล้ว แหมพวกนี้น้ำเน่ามันเยอะจังเลย นิ้วต้องผ่านให้ได้ สปาเรียบร้อย เราต้องหนีแฮมเบอร์เกอร์นี้ ต่อไปเราต้องเข้าห้องนี้ ปึ๊บ อันนี้เราต้องหนีจากเลเซอร์ หรือสายไฟก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เราเข้าไปในนี้กันเลย เราต้องหนีจากคนที่ฉีดพวกนี้ เขาฉีดน้ำที่มีพิษ ถ้าเราโดนน้ำตรงนี้เราก็จะตายเหมือนกัน เฮ้ย นุกผ่านได้แล้ว เราทำการเซฟอย่างนี้ก่อน นี่ เราต้องหนีจากลูกบอลแห่งพวกนี้ให้ได้ โอเค มาเรียบร้อยแล้วสุดจะง่าย ง่ายสุดๆ อันนี้เป็นร้านของเล่น เราต้องกระโดดหนีจากเลโก้ เพื่อเราเซฟพอดีเลย พอดีเลยไม่ต้องกระโดดใหม่ มีปิกาจูข้างหน้าด้วย โอเค เราต้องมาข้างหน้าต่อ ปึ๊บ ผมอาจจะเล่น noob ๆหน่อยเพราะผมเล่นในโทรศัพท์ โอเค เราเข้าไปข้างหน้ากันเลย เรามาแล้ว เราก็ให้กระโดดหนีจากเฟรนช์ฟราย โอเค เราก็เซฟตรงนี้เลย อย่าโดนน้ำมัน อันนี้มันจะเป็นน้ำมันนะ Noob ต้องกระโดดหนีจากน้ำมันให้ได้ เอื้อ Noob ตาย ไม่ Noob ไม่น่าเลยนะ นี่เหมือนเขากำลังจะทอด KFC แล้วน้ำมันมันออกมานะ เขาบอก อ้าว ตายอีกแล้ว ทำไม Noob มันช่าง noob จริงๆ เอ๊ะ Noob ตาย ไม่ Noob ทำได้ เย้ Noob จะผ่านแล้ว น่าอีกเยอะแหละกว่าจะผ่าน โอเค ต่อไปเนี่ยไม่น่าเป็นเลเซอร์เหมือนกัน เราต้องหลบจากกระดาษ รู้สึกตรงนี้จะมีพนักงานด้วย นี่เหมือนจะเป็นร้านตัดผมนะ โอเค ต่อไปตรงนี้เราต้อง กระโดดบนลิปสติก นุบเกือบตายแล้ว ดีที่นุบเกาะทัน ต่อไปเราต้องปีนป่ายบนกรรไกร ไต่ไปเลย เย้ โอเค ปึ๊บ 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 เราต้องขึ้นไปบนนี้ อีกนิดเดียว Noob ก็น่าจะผ่านแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเลย โอเค อีกนิดเดียวน่าจะผ่านแล้ว อันนี้น่าจะใช้แล้วแหละ อีกนิดเดียวนิ้วก็จะผ่าน ปึ๊บ โอเคสปาวเลย ต่อไปอันนี้เขาซักผ้าแล้วน้ำมันก็มีพิษ โอเค อีกนิดเดียวเราก็จะผ่านแล้ว เราต้องปีนไปอย่าโดนพื้นข้างล่าง พื้นข้างล่างเขาวางยาพิษไว้อยู่ โอเค เร็วเร็วทุกคนรีบ รีบไปตรงนั้นเร็วๆโอเค หนูจะไปแล้วตอนนี้เราหนีจาก Roblox Mall เรียบร้อยแล้วเย้ ตอนนี้เขาบอกว่าเราผ่านแล้ว เราถ้าคุณอยากเล่นแบบอื่นๆของเราให้ เหยียบบนสีเขียวได้เลยโอเค ถ้าใครอยากให้ Noob พากย์เสียงแบบนี้อีกหรืออยากให้ Noob มาเล่นแบบ obby แบบนี้อีกก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ Noob จะได้เล่นเก่งๆขึ้นสำหรับวันนี้ Noob ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย Noob